ที่นี่หนองป่าฝาบ้านจำพรสะหวันนะเขตครับมีดีอะไรทำไมถึงได้ศักดิ์สิทธิ์ไปถามไปชมกันครับ
ควายตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวเด้ออ่ะอ่ะ ควายตู้เอ้ยขึ้นมากิน
เด้ๆมาเลยเด้
โอ้มาจริงๆด้วย
ข้าวเด้ออ่ะอ่ะ
เรียกแล้วมาจริงๆด้วย
โดย
เรียกตรงไหนก็มา
พี่ไลายทางพี่
โอ้มากันเต็มเลยครับ
ได้เด่น
โอ้ได้ยินนะ
เออตู้ตู้เออเออ ตู้ตู้กินข้าวนะตู้เออ
โอ้ได้ยินนะเนี่ย มากันเต็มเลย
ตู้ตู้ตู้
ควายตู้เอ
เอาเดช้ปากดีกว่า
ยขึ้นมากินข้าวเด้ออ่ะอ่ะ
เห็นหุ่ง
สามไหว้สี่เบิงห้าชมที่นี่หนึ่งในห้าชมครับที่บ้านจำพรหนองป่าฝาป่าฝาที่ไทยเนี่ยอาจจะพูดคำว่าตะภาพน้ำแต่ที่นี่เรียกว่าป่าฝาแต่ป่าฝาที่นี่เป็นพันธุ์ของตะภาพน้ำเป็นพันธุ์เต่าที่หายากและกำลังจะสูญพันธุ์แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ทำไมถึงได้ศักดิ์สิทธิ์ไปถามไปชมกันครับ
ออกไปพบเจอ
สบายดี
ผู้คนงดงาม
สวัสดีครับสบายดีสบายดีโอ้โชคดีมากเลยนะผมมาเจอในบ้านนะฮะทุกท่านเนี่ยกำลังจะ
ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสเย็นสบาย
เตรียมพร้อมให้ข้อมูลนะว่าที่นี่ทำไมถึงได้เป็นหนึ่งในสามไหว้สี่เบิงห้าสมนี่หนึ่งในห้าสมนะที่หนองป่าฝาครับสบายดีครับท่านสบายดีสบายดีอ๋อ โชคดีจังเลยวันนี้ที่ได้มานะฮะผมเพิ่งเคยได้มาเพราะผมไม่รู้มาก่อนว่าสะหวันนะเขตเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวที่เบิ่งที่สมเยอะ
เจ้า
โดยที่ท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าแขวงเนี่ยท่านแนะนำมา
เจ้า
ไม่ทราบว่าที่นี่ที่หนองป่าฝาเนี่ย เป็นมายังไงครับถึงได้เกิดมีที่นี่ขึ้นมา
แต่เบื้องก่อนน่ะนะมันก็เป็นหนองน้อยแบบอ่าแบบหนองธรรมชาติเนาะ
อ๋อ
และพากันเฮ็ดพาย
อื
เออใส่คันไว้น้ำมันหลายเดี๋ยวนี้เนาะ
ม อืม
เออจากนั้น ก่อนเราสิเฮ็ดพายกั้นน้ำไว้มันหลายเราเห็นได้ว่า
อืม
มันมีปลาฝา จ้ะมีปลาฝาอยู่นี่
อืม โดย
และเบื้อง ก่อนแปดสิบกว่าปีหรือว่าญาธรรมเอิ้นตะกี้ว่าญาธรรมเนาะ
อือฮึ
เออเพิ่นแล้วมาสร้างซิมสร้างซิมน้ำอยู่นี้
อ๋อพระท่านมาสร้างสิมน้ำอยู่ตรงนี้อืม
เออเพิ่นเพิ่นเลยอยู่นี้แม่นแหละเออ
นี่คือแปดสิบกว่าปีที่แล้ว
แม่นแปดสิบกว่าปีก็มาบวกเข้ากับคุมื้อมันก็ตกอยู่ร้อยกว่าปีแล้ว
อืม ร้อยกว่าปีแล้วที่มีพระท่านมาสร้างสิมสร้างเรียกว่าสร้างสิมสร้างกุฏิได้
เจ้า เออสร้างซิมสร้างหยังนี่เพิ่นสร้างแต่พุ่นแหละมันตกอยู่ร้อยกว่าปีแล้ว
โดย
มีปลาผาก็มีสัตว์ หลายๆชนิดเป็นเต่าเป็นหยังก็มีหากแต่เด็กน้อยเขามักเอิ้นมาหยังเขาว่าควายตู้ควายตู้นะคันจะเบิ่งแล้วเอิ้นว่าควายตู้ขึ้นมากินกินข้าว
อยู่ในนี้ แต่น้อยเรียกกินข้าวกันเมื่อกี้ที่ผมได้ยินก็คือควายตู้มากินข้าวกันแล้วก็ป้อนจนกระทั่งเจ้าเชื่องเลย
เจ้า เจ้าเจ้า <laughs> เออ เออแต่เบื้องก่อนก็บ่หลายปลาผาถ้าปิดอีหลีก็มีช่องโตเท่านั้นนะตามเพิ่นเว้าให้ฟังอะนะเออ
อืม
ต่อมาฮอดปัจจุบันนี้ เฮาประมาณเบิ่งแต่ว่าเฮาก็มันมันบ่เห็นเนาะมันอยู่ในพื้นน้ำนะ
โดย
ก็สิตกอยู่ระดับ สองสามร้อย พุ่นล่ะ
ตอนนี้
เจ้า
อืม
สองสามร้อย มันก็ขยายขึ้นมาหลายอยู่
ผมเห็นป้ายอยู่ตรงนั้นน่ะเขาเจ้าเขียนเหมือนประมาณว่าเป็นพันพันหนึ่งที่กำลังจะสูญพันธุ์
เออ คือว่า มันมันเจ้ามันกำลังจะสูญพันธุ์
เมื่อกี้ที่เราได้ยินเสียงเพลงนะนั่นคือการเรียกปลาฝามากินอาหารโดยการใช้ข้าวเหนียวใช่ไหมฮะแต่ว่ามันมีประวัติออกมานะว่าในสมัยก่อนเนี่ย เด็กๆเขาร้องเรียกปลาฝาเนี่ยเป็นควายตู้ เลยมีคำว่าควายตู้เอ้ยเชิญมากินข้าวเด้ออาอาอา เด็กๆเขาเล่นกันครับเพราะเขาเข้าใจว่านั่นคือควายแต่ขณะเดียวกันผ่านเวลามันเนิ่นนาน เราก็เลยร้องกันมาจนกระทั่งชินจนกระทั่งถึงปัจจุบันแล้วเขาก็คงได้ยินมั้ง แล้วทุกคนก็ร้องเรียกอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็มากันเต็มเลยอย่างที่เห็นว่าร้องปั๊บเขาก็ได้ยินแล้วเขาก็ตามเสียงนั้นมาแล้วเขาก็มากิน นี่คือวิถีชุมชนอันหนึ่งที่แบบผมว่าเป็นเสน่ห์ ที่สืบทอดกันมาครับ อืม
จังว่าเฮาได้เฮ็ดรั้วอ้อมได้มีกำแพงอ้อมมันจังว่าไคแน่เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
เออแต่กี้ก็ก็มีคนมักลักมักหยังเนาะ
อ๋อ
แล้วก็มันไปเองมันแน่นะ
อ่าอ่า
เออบัดนี้เฮาเลยมีรั้วมีกำแพงแล้วมันก็ไคๆแน่นะหากแต่ว่าก็มีหลุดรอดไปนำอยู่
อ่า โดยถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ยสูญพันธุ์หายไปแน่นอนเลย
เออ เจ้าเจ้าเจ้าเพราะว่ามันสิไปออกจากนี้ไปมันสิไปทั่วทีปทั่วแดนไปนะ
โดย
แล้วว่าอยู่นี่ก็เป็นหนองที่ ศักดิ์สิทธิ์เนาะคันว่างมงายก็แม่นนะ
อืม
หากก็เคยเห็นผ่านมาเป็นความจริงเนาะอันนี้นะนะ
อืม
อ่าคันเพิ่นว่าบางคนว่างมงายบ่แม่นบัดเฮามาแก้ดีแท้นะ
โดย
เออแนวนั้นนะ
อือฮึศักดิ์สิทธิ์ยังไง
ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเฮาหนึ่งมาเฮาบ่ประมาท ประมาทหรือว่าท้าทายแนวนั้นแนวนี้กับ อ่าเจ้าน้องนี่เออเฮาสิเว้า
โดย แล้วถ้าเกิดว่าเอาป่าฝาไป
โอ้ยตัวนั้นแฮ่งบ่ได้
นี่ มาลักไปนี่เกิดอะไรขึ้น
โอ้ไผเอาไปแล้วมันมีปัญหาหรือว่ามันสินำโลดได้
ในอดีตมีคนเมื่อตะกี้แต่ก่อนมีมีคนเอาไปมีคนลักไป
มี มีนะเจ้า แต่ ปีนั้นนี่มีเขาเจ้ามาบัด จมว่าจะกินซื่อๆนี่ก็ยังว่า
โดย
เจ็บท้องมันยังขึ้นเกิดขึ้นไปโลดได้เอามาแก้โลดได้เป็นหมูเป็นหยังมาแก้โลดได้ก็จะว่าอันมันพอดีโลดนี่นะของมันนี่นะ
เอา อ่า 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 อ่าเพราะเหมือนกับบันว่ามีสิมมีครูบาคุ้มครองอยู่นะ
มีครูบาเบื้องก่อนแล้วมีครูบาอยู่หั่น
นี่คือถ้าเกิดว่าคนทั่วไปหรือชาวบ้านเองก็จะมานั่งเล่นมานอนเล่น
แม่นๆๆเออ
นะฮะ ต่างบ้านต่างเมืองก็เข้ามาเยี่ยมชม
เข้ามาเขาเจ้ามาเยี่ยมมาชม
อ่า
เอ่อเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็แวะนั่งนั่งแล้วเขาเจ้าก็มีอาหารหยัง
อ่า
ป้อนลงให้ให้ปลาฟ้าเนาะ
ไฟฟ้านะอ่า
นะ มันก็สิขึ้นมา มีน้อยมีใหญ่นะ
โดย
เออมันมีหลายๆโต
อืม โดย
เออถ้าว่าเด็กน้อยมันยังมันมากับเด็กน้อยเนาะคันเด็กน้อยบัดนี้ปากเด็กน้อยหลายๆมันก็มาหลายเนาะ
โดย นี่เป็นสิมน้ำหรือกุฏินะครับ เป็นกุฏิเก่าร่วมร้อยกว่าปี ซึ่งก่อนหน้านี้มีครูบาอยู่ ก็ถูกปิดเอาไว้นะ ไม่ให้เข้า แต่สามารถที่จะส่องได้
อยู่อยู่ในก็มีพระอยู่นี่นอกก็มีพระ
อืม
ของเก่า
ที่ตรงนี้
อืม
ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มทุกครั้ง
นี่แบบว่าคนทั่วไปก็ที่เข้ามาหรือชาวบ้านก็เข้ามามักจะมาขอพรีมากราบไหว้ที่นี่
กล่าวคำทักทายสบายด
เจ้าเจ้าคำพระเขาบอกที่นี่เออ
โอ้เป็นพระเก่าเนาะพระเก่ามากๆเลย
เป็นพระเก่า เจ้า
แล้วผมเห็นข้างในนี่ยิ่งเก่าเข้าไปอีก
เจ้าเจ้า
รู้ถึงได้ปิดประตูแล้วล็อกเอาไว้
เอออยู่ใน แม่น <chuckles>
อืม
เออ
แต่ที่นี่ก็สงบมากเลยนะ สงบ เหมือนเหมือนมาวัด จริงๆแล้วก็คือไม่ใช่วัด แต่เป็นสิมแต่เข้ามาถึงปั๊บรู้สึกสงบ
เออแม่นแม่น เจ้า
เป็นเพราะพื้นที่ เป็นเพราะ เพราะ กุฏิพระสิมน้ำนี่ตั้งอยู่ตรงนี้
อือฮึ
เนาะ ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวทั่วไปที่เข้าไปถึงก็จะมีตูบมีร้านอาหาร
อืมอืม
แต่อันนี้ให้มีความรู้สึกมันเป็นอาหารทางด้านจิตใจเนาะ
เจ้า
เข้ามาแล้วรู้สึกสงบ ลายเดียวในโลกเด้อ ลาย THAI LAO together เด้อ อันนี้ <laughs> ผมทำของเขาพังหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ <laughs> เดี๋ยวป่าฝาจะเป็นตัวอะไรก็บ่ฮู้เด้ <laughs> กลายเป็นปลานิลหรือเปล่า <laughs> โอ้อย่างนี้นี่เอง โอ้ยากอยู่เด้อ เดี๋ยวทำของเขาพังครับไปดีกว่าครับ <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรเด้อ
ว้าวอันนั้นลาลามันอยู่เบื้องเบื้องนี้เมื่อตองอาจจะยากมันอยู่เบื้องคุณแล้วเอาให้จื้อ
นี่เอกลักษณ์นะ ไปแต่ละเมืองไปแต่ละบ้านนะ เอกลักษณ์ก็จะไม่เหมือนกัน วิธีการทอไม่เหมือนกัน ไปอีกที่หนึ่งที่ชื่ออะไรนะ บ้านลาหนำ ไปที่บ้านลาหนำก็จะเป็นการย้อมแบบหนึ่ง
แล้วน้ำเจ้าเจ้าเจ้า
สีแบบหนึ่ง วิธีการแบบหนึ่ง นี่มาที่หนองป่าฝา ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็เพราะว่ามีเอกลักษณ์ของพื้นถิ่น ถ้าซื้อไปเอาไปก็จะรู้ทันที
เจ้าเจ้า
ว่า
ดอนแดง
เจ้า
มาจากมาดาวแดง <laughs> นี่นะป่าฝา เมื่อกี้เราเห็นตัวจริงๆแล้วได้
สี สีนี่เป็นสีย้อมเปลือกไม้ได้นี่
เปลือกไม้ได้ลูก
เปลือกแล้ว
เปลือกไม้
เปลือกจากเปลือกอะไร
เปลือก
เปลือกหมักอันนี้ใบสีดาแบบนี้ใบสีดาอันนี้หมัก
เออใบสีดาอืมมันจะมี
มงคกมงคุดนั่นเอง
เมืองมังคุด
เออเออมังคุดมังคุด
อ่า
ร่วมแล้วก็
ฮะสีเปลือกมังคุดนี่สวยเด้
ตำ
นะ
อันนี้มัน
ถามหน่อยนี่ผืนเท่าไหร่
แห้งเลยลูก ประมาณแปดแสน
แปดแสนคือพันสองร้อยบาท
เออแม่นแม่น
เออ
อ่าประมาณพันสองร้อยบาท
ตัวนี้นะล้านห้าได้ลูกเพราะว่ามันเป็นลายหมดโตเนี่ยเห็ดยาก
อืม อ่าเฮ็ดยากนะ
ทิศหนึ่ง
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ก็ไม่แพงเด้อผ้าปูโต๊ะ
อ่ะปูโต๊ะปูโต๊ะ แล้วก็ตุ้มได้
อ่า หนึ่งพันนะ
ตู้ กับปูโต๊ะ
ฝีมือทำยากเด้แต่ละผืนกว่าจะได้มา
ฝีมือผู้ไทยนะนุ่งสิ้นมีแล้วก็เสื้อดำเนี่ยแบบแม่ลงเลยนี่ฮะ
อ๋อ มันเป็นสองฝั่งนะ
ตัวนี้นะแพ้
ตัวนั้นแปด
อืม
เพราะว่ามันลายน้อย ตัวนี้มันลายหมดพื้นตัวนี้
อืมอืมลายหมดผืน
เก็บลายเขาเก็บลาย
โอ้มาได้ เดี๋ยวลายเขาพัง
เออ พอวิธีวิธีจะต้องเหยียบเหยียบเหยียบขึ้นก้อนเหยียบมีเหยียบขึ้นเหยียบลงเออ
อ่า
เออเลยแล้วมันขึ้นมันขึ้นแล้วจะก็สอดสอดแล้วปิดเออ
อย่างนี้แล้วก็สอด อันนี้ปิดแล้วก็
ตามขามันแหนน
อ่า โอเค มา
อย่าบ้างลายนะมันได้
เดี๋ยวลายเขาเจ้าพังเนี่ย
เออเห็นแล้วนะ คุณบ้านเฮา คือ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 เนมอย่าแนมกล้องนะ ตีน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 ผมไปน้ำเออเออเออ อ่ามันเองคือ
ธุรกิจใหม่แล้ว
สีสวยเลยเลือกสีสวย โอ้ยวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะฮะในบ้านแล้วก็ท่านผู้ช่วยรองในบ้านทั้งทุกคนเลยนะฮะที่แบบว่ามาอธิบายมาให้ผมได้รู้มากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วในแต่ละบ่อนในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความสำคัญในชุมชนแต่ข้างนอกเนี่ยบอกรู้เลยว่าแต่ละบ่อนเนี่ยข้าเจ้าเนี่ย
จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า
คุ้มครองดูแลช่วยเหลือกันยังไงเพราะผมก็เชื่อว่าทุกๆที่ก็จะมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งครับที่เราอยากให้ชมนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มาที่สะหวันนะเขต ก็มาที่นี่นะครับบ้านดอนแดง
ยิ่งนานยิ่งเพิ่ม
เมืองจำพอง
เมืองจำพร
เติม
สะหวันนะเขตนะครับ
ใจเธอยังอยู่กับฉัน
จ้า
ขอบใจหลายๆขอบใจครับขอบใจขอบใจ
ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ THAI LAO together ชาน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 า โอ้
อย่าบอกรังก็นะ
วันเวลา อาจทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร แต่จิตใจผู้คนยังงดงาม จะจดจำ รอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นั้นเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ THAI LAO together Whoa.